การเลือกคู่ของผู้เกาหลีทำไมเวียดนามถึงมาอันดับหนึ่ง หลาย ๆ คนได้ออกมาให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะ สิ่งที่สำคัญเลยคือภาษาเวียดนามเขาพัฒนาภาษาได้เป๊ะมาก เมื่อเทียบกับหญิงต่างชาติประเทศอื่น ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ที่ภาษาดี หลายคนมีลูกสองแล้ว ภาษายังงูงูปลาปลาอยู่เลย อย่างที่สองคือเรื่องอาหาร เวียดนามกินรสชาติคล้ายเกาหลี และชอบทานผักเหมือนเกาหลี แต่ถ้าอย่างไทยเราเนี่ยหลายคนยังแยกอาหารการกินกับสามีอยู่ ยิ่งถ้าเป็นคนอีสานด้วยแล้ว ขาดปลาร้าไม่ได้กลิ่นนี้ฟุ้งเชียว รวมสองข้อนี้พี่ไทยก็เข้ากับครอบครัวพ่อปู่แม่ย่ายากแล้วค่ะ บ้างก็ว่าเวียดนามเขาขาวหุ่นดี คนเกาเขานิยมคนขาว แต่เสียงส่วนมากจะบอกว่าเวียดนามภาษาดีมาก และให้ข้อมูลมาเพิ่มเติมว่าเขาจะเรียนภาษาเกาหลีก่อนถึงจะแต่งงาน ในห้องเรียนภาษามีเวียดนาม แปดสิบเปอร์เซ็นต์บางคนเพิ่งจะแต่งงานแค่ สามถึงสี่ เดือน คือพูดสนทนากับครูไฟแลบแล้ว ที่โรงงานมีเพื่อนเวียดอยู่สองคนสวยขาวขยันนิสัยดีเก่งภาษาจริง ส่วนคนที่เห็นต่างเม้นบอกไม่ใช่ไม่จริง บ้างก็ว่าอันดับหนึ่งญี่ปุ่น อันดับสองฝรั่ง อันดับสามไทย เขาบอกว่าคนเกาหลีบอกมา ส่วนคนจีนไม่นิยม ขอบคุณข้อมูลทุกๆคอมเมนต์จากกูรูทุกๆคนจ้า